เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon's Friend เจ็ดเก้าหกห้ากันด้วยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้เรามาทำการจัด tier list กับเกมที่มีชื่อว่า Poppy Play Time ทุกเวอร์ชันนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Huggy Wuggy Kissy Missy หรือแม้กระทั่ง Poppy ก็ตามนะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะจัด tier list แต่ละตัวให้อยู่ในไหนเนาะจะเริ่มที่มีตั้งแต่โหสุดๆสยองปานกลางน่ารักใช้งานไม่ได้ไม่เคยเห็นนะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะจัดยังไงเนาะโอเคซึ่งเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการจัดกันเลยดีกว่านะครับโอเคเริ่มจากตัวแรกกันเลยฮักกี้วักกี้นะครับผมให้น้องตัวนี้ก็สยองนะครับในร่างนี้เนาะในร่างที่แบบว่าเป็นตัวตามนี้เลยขึ้นรูปให้ดูเนาะปาก
I dropped it a little.
กับอีกอันหนึ่งคิสซี่มิสซี่ให้น่ารักนะครับเพราะว่าไม่ทำร้ายเรานะครับเป็นตัวละเป็นตุ๊กตาที่มาเหมือนเป็นแฟนกับฮักกี้วักกี้แหละฮะแต่เป็นตัวละครที่ไม่ทำร้ายเรานั่นเองป๊อปปี้นะครับป๊อปปี้ผมให้สยอง Robot อันนี้อ่าไม่รู้ว่าให้ปานกลางไปก็เดือนเพราะว่าไม่ให้ปอนต้องไม่เคยเห็นตุ๊กตาผึ้งนะครับอันนี้ให้น่ารักก็แล้วกันเห็นหน้าตาน่ารักดีอันนี้ก็น่ารัก อันนี้ใช้งานไม่ได้ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน Mommy Long Legs เอาไปเลยโหสุดๆ เอ่อ อันนี้ Daddy Long Legs หรอ น่าจะคล้ายๆกับคิส Mommy Mommy Long Legs นั่นแหละฮะ แต่ผมไม่เคยเห็นเห็นแต่โปสเตอร์ เอ้าอ๋อ ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นแบบจริงๆนะ ที่เนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยเห็น เอ๊ะ ไม่เคยเห็นอะไรก็น่าจะได้ละ ไม่เคยเห็นที่เอามาเล่นเนาะ แต่เห็นได้แค่โปสเตอร์แหละ อันนี้เป็น Baby ไม่เคยเห็นฮะฮักกี้วักกี้หลายสี อันนี้ก็เออ ให้ปานกลางก็แล้วกัน พี เจ พี เจ ให้สยองครับวันโซ่ เออเออเอออันนี้ให้ ปานกลางก็แล้วกันนะครับ อันนี้แบรี่ใช้งานก็ได้อยู่นะ ผมให้ เออ ไม่ต้องแก้เป็นใช้งานได้นะ เออ นี่เลย ใช้งานได้แก้ขัดนะฮะ รถไฟ รถไฟของเล่นตอนจบนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับผม อันนี้เป็นโปรเจกต์ Poppy Playtime เนาะ เป็นตัวเป็นตัวโปรเจกต์อย่าง Boxy Boo น่าจะใช่นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ก็ ให้ ปานกลางก็ด้วยกันนะโอเค โทรศัพท์อันนี้ใช้งานไม่ได้ เอ้ยใช้งานก็ได้อยู่แค่โทรเนาะ โอเคก็ <laughs> ไม่ไม่เคยเห็น เลยอันนี้แล้วกัน แต่เห็นน่ารักดีเนาะเออให้น่ารักกัน สรุปให้ยังไงกันแน่ครับเนี่ย โอ้โห Catnap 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 สยอง Catnap สยองนะครับ มา Catnap Nightmare ให้สยอง อันนี้ให้ปานกลางแต่อันนี้ให้สยองเลย Dog Day Dog Day Dog Day ปานกลาง ปานกลาง โอเค Huggy อันนี้ไปอยู่ด้วยกันเลย โอ้โหสุดๆน่ากลัวมาก อันนี้เป็น Miss Delight นะครับเป็นคุณครูในโรงเรียน Poppy Playtime เนาะ ก็ถ้าเรา เรียกว่าอะไรอะถ้าเราไม่มองหน้าคุณครูมิสดีไลท์เนี่ย ก็จะหันมาคล้ายๆแบบเราเล่น A E I O U นั่นแหละครับ ก็แต่หน้าก็สยองอยู่นะ <laughs> ก็สยองอยู่แหละท่านผู้ชม ที่เหลือ อันนี้เราตัวละคร อ่า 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 ก็ ปานกลางแล้วกันนะครับ โอเค ก็ป Poppy Playtime ชั้นที่สามก็มีเพียงเท่านี้แหละนะฮะ ก็ถ้าอยากให้จัด tier list อันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาจัดให้ให้ดูกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ